อยู่กับอ้อมนะคะแล้วปิดท้าย playlist ของเราที่ทำเป็นไม่ทักโอ้ยบางทีคนเรามันก็ทำเป็นไม่ทักคุณผู้ฟัง เพราะว่าเขาก็อึดอัดเพราะเขาไม่รู้จะทักแล้วพูดอะไรไงบางคนก็ทำตัวไม่ถูกหรือบางคนจะรู้สึกว่าอืม ทำถูกแหละแต่ไม่อยากทำกลัวจะทำแรง <laughs> แล้วแต่ประเด็นของคนแต่ละคนด้วยนะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจหลายครั้งบางทีที่เราเดินผ่านใครหรือเราเห็นใครแล้วเราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทักเราแวะเราอาจจะเป็นคนจินตนาการล้ำเลิศและคิดไปเรื่อยเปื่อยก็ได้บางทีง่ายๆเลยค่ะตาเขาไม่ดีก็มีโอกาสแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เขาเป็นอะไรหรอกประเด็นมันอยู่ที่ เราเนี่ยคิดอะไรเวลาที่คนไม่ทักเราถูกไหมพี่อั้นบางทีปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขานะมันอยู่ที่เราที่เราจะจินตนาการว่า เขาเป็นอย่างนี้เหรอวะหรือเขาเป็นอย่างนั้นนั่นแหละไม่หรอกเขาเป็นอย่างง้น คิดไปร้อยแปดแต่ไม่ได้สนใจใจตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วแค่ฉันไม่สบายใจที่เขาไม่ทักเพราะฉันรู้สึกไม่มั่นใจตัวเองหรือฉันรู้สึกไม่สำคัญที่เขาไม่ทักหรือเปล่าบางทีคนเรามันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาขอบคุณอีกทีหนึ่งว่าเปิดเพลงนู่นนี่นั่นให้ด้วยความยินดีนะคะชั่วโมงนี้เราเริ่มกันที่ฤดูของเธอค่ะแล้วต่อกันที่ร้ายก็ได้นะคะ Only Fan แล้วปิดที่ทำเป็นไม่ทักนะคะแต่ว่าเราทักกันค่ะเราจะมีเวลาทักกันเสมอบ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของทุกวันคุณสามารถเปิดมาเจอพวกเราได้ค่ะ อี เอฟ เอ็ม นะคะแต่ละช่วงดีเจมันมีทั้งทอล์กมันมีทั้งเพลงมันมีสารพัดเดี๋ยวช่วงต่อไปปกติต้องเป็นโซเซฟอะแต่ถามว่าถ้าเซฟไม่มาใครมาเดี๋ยวแนนมานั่งแทนตรงนี้นะคะส่วนอ้อมก็นั่งไล่เปิดเพลงตรงนี้ไปก่อนนะคะเมื่อกี้เราพูดถึง พี พี กันเอาไว้อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังวีคหน้าเจอกันขอโทษละกัน ผิดอะไรไม่รู้แต่ขอโทษไว้ก่อนเดี๋ยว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 ไปดูที่เขาปล่อยมาก็เมื่อวานก็น่าเอ็นดูกันไปนะคะส่วนถ้าไถนู่นไถนี่แล้วเจออะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าคุณไถไปแล้วก็เจอสารพัดข่าวเอาเป็นว่าการเสพข่าวของเราก็ค่อยๆใช้สติก็แล้วกันนะคะ หนักเข้าหนักเข้าใครที่ติดตามข่าว The iCon เนี่ยคุณผู้ฟัง พักบ้างก็ได้นะคะพักบ้างก็ได้เอาจริงๆพออ่านไปอ่านไปเรื่อยๆไถไปดูไปเรื่อยๆมันเริ่มเยอะอะ พักก่อนจะไปดูหมีเนยจะไปดูแมวของบ้านคนอื่นก็ได้หรือจะไปดูเสือก็ได้นะที่สวนเสือเฮ้ยฟังไถเขาไปดูอะไรก็ได้ ไปดูเสือที่เล่นจริตสุนัขแต่หน้าเหมือนแมวก็ได้เอาจริงมันมีหลากหลายจริงทำให้เรามีความสุขเลยค่ะหรือจะไปดูหมูเด้งก็ไปอยากทำอะไรก็ทำใช่ไหมพี่อั้น คือถ้าเราอยากดูอะไรส่องอะไรได้ก็ส่องวันนี้เด็กๆคงเข้าใจกันแล้วแหละว่าทำไมคนยุคนึงเขาถึงอยากดูแพนด้าดูได้ทั้งวันเลยดูป้าดูบอเลยว่าคนพวกนี้ดูแพนด้า ก็เหมือนที่แกดูหมูเด้งอ่ะเหมือนที่แกส่องใน ติ๊กต็อก แหละแกส่องแมวแกส่องสารพัดแกส่องอะไรแกเป็นทาสเขาอ่ะแกไปช่วยเขาเลี้ยงทิพย์อยู่นะเอาจริงๆเราก็ชอบอะไรแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังเลี้ยงเองไม่ได้ก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคะอะไรที่มันเครียดเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะคะเป็นห่วง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบ ตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
เมื่อวีคที่แล้วก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการไปสมัครงานที่ใหม่แต่ว่าคุณผู้ฟังของเราไปพูดเรื่องฐานเงินเดือนของตัวเองให้สูงที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงในที่ทำงานเก่ามันมีผลยังไงคุณผู้ฟังหลายคนที่ไม่ได้ฟังพลาดไปย้อนหลังได้เลยนะคะส่วนพรุ่งนี้ค่ะเผือกเติ้ลแล้วก็อ้อมรบกวนคุณผู้ฟังนิดนึงนะคะ ตอนน้อมจัดรายการช่วงบ่ายสามถึงหกโมงช่วยส่งข้อความมาเตือนอ้อมนิดนึงว่าพี่ๆคืนนี้มาจัดรายการด้วยเดี๋ยวลืมรีบกลับไปนอนเพราะว่าต้องไปจัดกินเว็บอีกวันนึงนะคะช่วยเตือนด้วยนะคะพรุ่งนี้ตอนบ่ายสามถึงหกโมงว่าพี่ๆอย่าลืมมาตอนสามทุ่มนะจะขอบคุณมากนะคะและอยู่ด้วยกันค่ะทุกวันพุธนะคะสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มกระโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ใกล้จะลากันแล้วมีคุณผู้ฟังถามว่าพี่พี่พี่นั่งหันไปทางนั้นพี่นั่งทำอะไร นั่งดูหมูเด้งค่ะคุณผู้ฟัง <laughs> นั่งอ่านข่าวไปแล้วก็เออนั่งเข้าไปดูหมูเด้งหน่อยดิมันทำอะไรโอ้เห็นนิ่งๆหลับสินะเอ๊ะ แต่เขาจะหลับข้างๆแม่เขานะคะแล้วถามว่าแม่เขาทำอะไร กินยังไม่หยุดเคี้ยวเลยไอ้เด้งก็นอนไปแล้วสักพักก็ขยับหัวก็ดูไปอย่างนี้มันก็เพลินดีนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าเราก็ต้องหาอะไรทำซึ่งเย็นนี้บางคนอาจจะเลือกที่จะ หาเวลาไปงานสัปดาห์หนังสือก็เป็นไปได้นะคะงานสัปดาห์หนังสือมีตั้งแต่วันที่สิบใช่ไหมคะก็ ลองดูค่ะอ้อมเองก็มีหนังสือที่เห็นแล้วแบบอยากได้พวกปกแข็งเนี่ย แต่ไม่ไหว หนึ่งร้อยสองเล่มไม่รู้บูธนั้นก็ขายหมดไปหรือยังหนึ่งร้อยสองเล่มเหมาจ่ายมั้งหนึ่งแสนบาท แต่เป็นปกแข็งแล้วมีหลายเรื่องที่น่าสนใจไปนั่งแบบ ส่องดูแล้วว่าเออมันมีเล่มไหนบ้างมันก็น่าอ่านแต่ร้อยสองเล่มน่าจะไม่มีปัญญาอ่าน ดูจะเยอะแต่อยากได้ไหมอยากได้ชอบหนังสือปกแข็ง ในขณะเดียวกันก็เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้ซื้อ สารพัดซีรีส์นักสืบใดๆเลยสินะแต่ก็เชื่อว่าหลายคนก็ฉันรอจะซื้อสายวายเป็นแพ็คอยู่แล้วแต่เลยว่าการอ่านหนังสือมันก็ต่อยอดจินตนาการที่ดีนะคะก็ จากวันหนึ่งเราอาจจะอ่านหนังสือประเภทนี้ แต่พอเรารักแล้วเราสนุกกับการอ่านเราจะอาจจะหันไปอ่านอีกประเภทหนึ่ง และในการอ่านอ่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรตั้งเยอะแยะนะคะถ้าเราได้อ่านกับนักอ่านนักเขียนที่แบบมีอะไรมันก็ทำให้เราเปิดโลกกว้างถามว่าบางคนอาจจะรู้จักประเทศญี่ปุ่นก่อนที่จะได้ไปญี่ปุ่นตรงที่มันแทรกอยู่ในหนังสือนิยายมันแทรกอยู่ในหนังสือการ์ตูนมันแทรกอยู่ในหลายที่เพราะบทบรรยายบางอย่างมันดีใช่ไหมพอเราไปตรงนั้นเราจะรู้สึกคุ้นเคยไปกับมันเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณมีความสุขกับการอ่านอ่านถ้าการอ่านมันทำให้คุณได้พักผ่อนและเปิดโลกและปล่อยจอยได้บ้างทำเถอะค่ะทุกวันนี้ข่าวสารมันเครียดกันพอสมควรแล้วอ้อมขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้นะคะใครที่ขอเพลงพี่เป๊กอาจจัดไป ใครที่รอเพลงของน้องปันได้ เดี๋ยวจัดไปพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิม ขอให้คุณกลับถึงบ้านปลอดภัย พักผ่อนให้เต็มที่ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง ไม่เจอกันนานนะเธอ ตั้งแต่วันที่เราแยกทางกันไป ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมเธอจึงต้องทิ้งไปเป็นเพราะฉันไม่ดีใช่ไหม ก็เลยอยากมาถามด้วยความที่ข้างใจหรือเธอพบใครเธอจึงหายไป อย่างนั้น แต่จะไม่โกรธเธอเลยถ้าในวันนั้นพูดกันตรงๆให้เข้าใจไม่ใช่อยู่ๆก็มาหายไปอย่างนี้ จะไม่พูดอะไรหน่อยหรอ เหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง อยู่ก็หายไป ฝากไว้แค่เพียงความเหงา ปล่อยให้ฉันทำได้แค่เดา ว่ามันเกิดอะไรกับรักของสองเรา แค่อยากรู้เรื่องราววันนั้นมันเกิดอะไร